สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ หมอปลายพรายกระซิบ หรือภิกษุณีปลายเล่านิทานโงเห้งลุงเปลี่ยนดวงดิ่ง หมอปลายพรายกระซิบ ปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานก่อนการเจาะดวงลุง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ โงเห้งเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊ก พระปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงมือเจ็บ คุณลุงมือบวม คือมีครั้งหนึ่ง ได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอ เพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บ จะเกิดอะไร แน่นอนหลังจากนั้น พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละก็ยังตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลย โงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิต และเราต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้น่ะ เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะต้องเจ็บตัว สอง จะต้องถูกคนหักหลัง สาม คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่ม เพราะฉะนั้นประมาณเดือนเมษาพฤษภา สิ่งที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้ดวงเขาแผ่ว แผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในน่ะ เริ่มจะไม่เอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแกร่ง และก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหนหมู่ไหน มันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขาโดยปีกับอายุกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องของนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางทีมแดงที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ การถอยหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆน่ะถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลาตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้ก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้แล้ว และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงถ้าถอยน่ะต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกายน ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผาก เต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดบาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง คำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตก ด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่า เท่าที่มีศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ ปีนี้น่ะจะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติ ดินปะทุ ไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเมษายน เพราะอากาศร้อน พื้นที่แห้ง ที่กว้างที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น สินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตการเมืองไทย หลังเลือกตั้งไม่สงบ อาจยิ่งรุนแรงขึ้น แม้จะเป็นประเทศไทย ที่รักยิ่งของพวกเรา เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม เมื่อไม่นานมานี้เอง ล่าสุด สินแสดัง สินแสเข่ง ชมทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมือง วิกฤตหลังเลือกตั้ง สองห้าหกหก ด้วยใจความระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะเดือนเลือกตั้ง เดือนพฤษภาคม เป็นเดือนแห่งศัตรู ที่ตกดวงชะตากรรม ขัดแย้งศัตรู อีกทั้งเจอดาวมฤตยู และตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ซึ่งตามคติพราหมณ์ ธรรมะของมนุษย์ ถูกทำลาย ถูกปกคลุมด้วยอาฆาตพยาบาท ของอสุรกาย และวิญญาณแห่งความชั่วร้าย เหมือนเป็นทูตมรณะ ถึงเดือนสิงหาคม เดือนแห่งความหายนะ แตกแยก รุนแรง ให้ร้าย ทำลายดวงเมือง จากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ ผู้มีอวิชชา ทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมือง ตกเหตุอยู่ในเคราะห์ และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะ ล่มสลาย ก่อให้เกิดความสับสน วุ่นวายยุ่งเหยิง แตกแยก พลัดพราก จาก ความโลภหลง ชิงชัง จากการกระทำของมนุษย์ ที่ถูกวิญญาณร้าย อสุรกายเข้าสิง ครอบงำ หลายคนรอด หลายคนไม่รอด ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ไม่รู้ความดีความชั่วลุ่มหลง ในสิ่งที่ทำสวนทาง ส่งผลให้ถึง บ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลก ทั้งกลียุค ความปั่นป่วนของบ้านเมือง จากภัยพิบัติ สึนามิ แผ่นดินไหว เพลิงไหม้ ทำลายก่อให้เกิดการปะทุรุนแรง ขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้น และเชื่อว่าประเทศไทย ยังคงอยู่ได้แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยาก เพราะ ความแตกแยก ซึ่งถ้าหลังเลือกตั้งแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กลับมา เพราะดวงชะตาเสริม ดวงเมืองให้มีกำลังและ ได้กำลังเสริมจากอิทธิพลของดวงดาวให้อยู่ต่อ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ของประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ แต่ต้องฝ่ามรสุมประเทศให้ผ่านไป อาจารย์โอเล่เผยชะตาดวงเมืองเศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมืองและลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นการทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือ และจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่าย การวางแผนการเงินดีๆ ปีนี้จะเป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทิศทางที่ดี ที่พัฒนาขึ้น สิ่งใหม่ๆในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้ มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะตอบไปเป็นกลาง อ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมา ผู้หญิงโดดเด่นมากในแวดวงการเมือง พอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ดี มีความอ่อนหวาน เป็นพลังของความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ในปี สองห้าหกห้า ปี สองห้าหกหก ผู้หญิงจะโดดเด่นและมีบทบาทเข้ามาในการเมืองมากยิ่งขึ้น